Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับพีคในช่อง The Peak ค่ะทุกคนวันนี้แสงก็คือตุยมากค่ะเนื่องจากว่าแสงแดดเข้าหนักหน่วงมากนะคะก็อาจจะดูโอเวอร์ไปนิดนึงนะ วันนี้นะคะพีคก็จะมารีวิวนะคะลิปติ้นของ JulaHerb นะคะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะเห็น ปกคลิปไปแล้วนะคะเราก็จะไม่บรรยายอะไรมากค่ะทุกคน เราก็จะมารีวิวกันเลยแล้วกันเนาะ นี่เลยค่ะลิปติ้นของ JulaHerb นะคะพีคก็ไปได้มา2สีเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าอีกสีหนึ่งคือมันไม่มีขายอะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามี2สีนะคะเราก็จะมารีวิว2สีค่ะทุกคน เราก็จะมาดูกันว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะดีจริงหรือเปล่านะซึ่งเขาก็เคลมไว้ว่านะคะมีสีสวยชัดติดทนด้วยคุณค่าสารสกัดจากแตงโมมีวิตามิน B3 ด้วยช่วยบำรุงปากไม่ให้คล้ำนะคะแล้วก็ยังเป็น 3 in 1 อีกนะคะก็คือทาได้ทั้งแก้มตา แล้วก็ปากจ้ะทุกคนครบจบเลยจ้าแต่วันนี้เราจะมาแค่เทสแค่ปากแล้วกันเนาะเรามาดูที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะนั่นก็คือสีแดงนะคะเบอร์01ค่ะ Golden Queen ค่ะทุกคน สีแดงค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปลบปากก่อนนะ โอเคค่ะพี่ก็ไปลบปากมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะดูอะไรวะป่วยแล้วหรอเมื่อกี้ยังสดใสอยู่เลย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูเนื้อกันก่อนนะคะ โอ้โห ชอบกลิ่น ได้เลยนะคะก็คือชอบกลิ่นมากค่ะทุกคนกลิ่นของเขามีความหอมมากเดี๋ยวเราจะมาลองสวอตที่ปากนะคะสีของเขาก็มีความ แดง ลิปออกหวานๆนิดนึงนะเนี่ย มาต่อที่สีที่2ค่ะเนื่องจากว่ามันก็เช็ดไม่ค่อยออกจากเท่าไหร่นะในความติดทนของเขาคือจริงว่ะมันไม่ค่อยเช็ดออกนะคะพี่ก็เลยเอาคอนซีลเลอร์กลบไปค่ะก็คือป่วยเลยนะคะเราก็มาดูเบอร์03ค่ะเป็นสี Sun Orange นะคะก็คือสีส้มนั่นเอง โอ้ เดี๋ยวเราจะมา test ที่ปากกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับลิป2ตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ นางติดทนจริงว่ะทุกคน แล้วคือ รสชาติอร่อยมาก <laughs> ไม่ใช่ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน นี่ค่ะสีที่พีคทาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสีส้มค่ะทุกคน สวยมากทุกคนไปตาม ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ค่ะ พิมพ์ไปว่าลิป JulaHerb นะคะ หรือว่าจะไปซื้อที่เซเว่นก็ได้แล้วแต่ค่ะทุกคน ราคาอยู่ที่ 49 บาทเท่านั้นเอง สองสีนี้สวยปัง คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้สีชมพูนะคะ แต่สองสีนี้คือขาดลอยค่ะทุกคน สามารถใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ และเขารับประกันด้วยนะคะว่าไม่ทำให้ปากคล้ำต้องตำละแม้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย